สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะก็มาชมพระส่องพระกันนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมก็มีงานวันนี้สามตัวนะครับผมเดี๋ยว ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับนี่ นี่นะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับลายจระเข้ขบฟันนะครับนี่ นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นนี่นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับเนาะบางคนนะนะครับเนาะชอบเก็บของสวยนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะแต่ผมอะนะครับส่วนตัวผมอะชอบเก็บของดูง่ายนะครับชอบเก็บพระดูง่ายนะครับแต่บางคนชอบเก็บพระสวย นะครับผมมาชอบเก็บพระดูง่ายนะครับเพราะอะไรเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะ พระดูง่ายนะครับมันก็จะมีเนี่ยนะครับมันมีธรรมชาติการใช้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้ว คือราคามันอยู่ในเรทที่ผมจับต้องได้นะเพื่อนพี่ๆนะครับนะครับคนที่เก็บของสวยนะครับสำหรับคนมีตังค์นะเพื่อนพี่ๆนะคนมีตังค์แล้วเขาแบบ สายพ่อค้าบ้างอะไรบ้างที่แบบเวลามันขายของสวยมันก็จะได้ราคานะครับเนาะแต่ผมสายเก็บสายสะสมนะครับเนาะแล้วก็สายใช้พุทธคุณนะครับผมนะ นะครับ จะสวยไม่สวย จะสวยไม่สวยขอให้แท้เพื่อนพี่นะครับใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับผมคิดของผมอย่างนี้นะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับก็ดูนะครับเพื่อนพี่นะ ชิ้นนี้นะครับเนาะนะครับเป็นลายตะเข้ขบฟันนะครับเนาะนะครับ ดูง่ายนะเพื่อนพี่นะดูนะครับผมดูลักนะเพื่อนพี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับจะค่อยลงกล้องนะครับอ่าดูลักนะครับเห็นไหมครับ ดูลักดูเชือกนะนะครับ แล้วก็ดูวันนะตะกั่วนะครับเนี่ยนะครับ ตะกั่วนมผสมประหลอดนะครับฟังดีๆตีโจทย์ให้แตกนะครับตะกั่วนมผสมประหลอดนะครับไม่ว่าจะหลวงปู่ศุขนะครับแล้วก็หลวงพ่อเนียมนะครับเนี่ย จะออกมันๆอย่างนี้นะพี่นะครับจะออกมันๆอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็ตะกั่วนมนะครับมันจะนิ่มมันไม่มีนะเห็นไหมครับนะมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่ดูไข่ตะกั่วเห็นไหมครับนะเนี่ย ขาวจนเหลืองนะครับก็วันนะคล้ายๆพ่อเนียมนั่นแหละนะครับนี่นะเนาะ ชิ้นนี้เช่นเคยนะครับในสายตาผมแท้ดูง่ายนะครับดูนะครับนะเห็นไหมครับ นะนะครับ ดูเชือกดูลักนะครับแล้วก็ดูตะกั่วนะครับเนาะตะกั่วนมผสมประหลอดนะครับมันนี่นะครับมันจะมันอย่างเงี้ยนะครับนะ ตะกั่วเก๊นะครับนะ อันนี้พระหลวงพ่อเนียมห้าพระองค์ตะกั่วเก๊นะครับจะทำเก่านะนะครับเอาสีมาเปิดเปิดเปะๆเห็นไหมครับนะ มันมันไหมล่ะมันเห็นไหมครับ นะครับของเก่านะครับของธรรมชาติความเก่าของมีนะครับมันไม่จำเป็นต้องเก่าเวอร์วังขนาดนี้ นะครับถ้าเก่าเวอร์วังขนาดนี้เขาเรียกว่าผิดธรรมชาตินะครับในภาษาพระนะนี่นะนี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะนี่นะเนาะ ตะกั่วผสมประหลอดยิ่งจับยิ่งมันนะนี่นะเนาะเห็นไหมครับ นะแล้วก็ความเก่าของมีไม่ต้องกลัวหรอกครับของเก่าเขาเก่าอยู่แล้วเห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหมครับนะดู ไขตะกั่วเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เหลืองๆแดงๆคือมันไม่ต้องโชว์ให้คนเห็นขนาดนี้นี่นะครับนะครับไม่งั้นเขาจะมีกล้องส่องพระไว้ทำแมวอะไรล่ะ ถ้ามันจะเห็นเก่าได้ชัดขนาดนี้ถูกไหมครับนะครับมันก็ต้องมีกล้องส่องพระให้เราดูนะครับข้างในนะครับข้างนอกมันจับได้ครับมันมีคนจับอะไรนะครับบางทีมันก็หลุดนะครับประหลอดมันเนาะประหลอดมันลื่นนะมันมีวันน้าลื่นๆนะครับถ้าดูข้างในนะครับเห็นไหมครับ ความเก่านะครับเนาะเขาถึงมีกล้องส่องพระไงครับเห็นไหมครับ เนี่ยตามจุดที่ข้างๆซอกเห็นไหมครับข้างๆซอกเชือกเห็นไหมครับนะ นี่นะครับชิ้นนี้เขามีธรรมชาติการใช้นะครับแล้วก็ดูลักดูอะไรนะครับคุณพี่นะครับ ก็มาดูนะครับเนาะแนวทางการเล่นนะเออผมบอกไว้หน่อยนะครับคุณพี่นะครับหลวงปู่ศุขนะครับมรณภาพสองสี่หกหกนะคุณพี่นะก็นะครับสำหรับใครที่ที่อยากทราบปีสร้างนะครับเนาะเครื่องรางนะครับเครื่องรางเขาไม่มีจำนวนสร้างที่แน่นอนนะครับเครื่องรางสร้างยากกว่าพระเหรียญนะครับหรือพระชนิดอื่นนะครับเนาะเขาจะสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจน จนท่านมรณภาพนะครับเนาะเราก็ดูว่าให้ถึงยุคท่านสร้างนะครับอันนี้คือการเล่นเครื่องรางทั่วๆไปนะครับเนาะก็บอกกันไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูนะครับแนวทางการเล่นหานะคุณพี่นะ ก็ดูนะครับนอกในหนังสือนั่นแหละนะครับก็ดูศิลป์เสริญท่านนะคุณพี่นะนะครับ นี่นะครับผมตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ดูเชือกแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับดูเชือกนะครับ นะครับดูเชือกดูลักตามเชือกนะมันก็ใช่ไหมครับนะดูง่ายๆแค่นี้แหละนะครับอันนี้โคลาลายนะนี่ท่านจะมีลายกระบองกับลายจระเข้ขบฟันนะครับเห็นไหมครับนะนะครับแล้วก็ตะกั่วนะครับเนาะ นะครับดูเชือกไหมครับเชือกยุคเดียวกันไหมครับนะครับดูนะครับแทบจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ลักตามตามร่องนะครับ นะครับเพราะเครื่องรางสมัยก่อนนะพี่นำเนาะคนด้านด้นไปเอานะครับขนาดกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ท่านอยากได้ท่านต้องไปขึ้นครูไว้นะครับสองอาทิตย์เดือนหนึ่งนะครับเนาะ ถึงได้กลับไปเอานะพี่นะมันไม่ได้มีขายตามตู้นะครับเนาะนะครับถูกไหมครับ นะครับจะมาขายแล้วบอกว่าเก็บดีเก็บสวย มันสมกับที่ด้านด้นไปไหมถูกไหมครับถ้าเพื่อนพี่คือด้านด้นไปเอานะครับผมว่าแทบจะห้อยตอนตอนนั้นเลยแหละนะครับแทบจะห้อยแขวนกันตอนนั้นเลยแหละนะครับแล้วสมัยก่อนนะการเลี่ยมการเริ่มมันไม่มี นะครับผมก็คือท่านยังอยู่นะครับ เสียหายเมื่อไหร่ก็ไปขอท่านใหม่ได้ผมพูดถูกไหมครับนะ มันเป็นอย่างนี้พี่นะมันเป็นที่ว่าธรรมชาติการใช้เนี่ยที่ผมบอกถึงนะครับ ที่ผมบอกตลอดว่าผมเก็บของดูง่ายนะครับเนาะนะครับผมไม่เน้นสวยนะครับก็ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีธรรมชาติการใช้ต่างๆนะครับเนาะ ก็ดูเชือกดูลักนะครับตามร่องนะครับลักมันถึงร่อนไงครับแต่ในร่องเนี่ยมันไม่สัมผัสนะครับมันก็ยังมีลักให้ดูนะครับเนาะแล้วก็อ่ะ มาดูชิ้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยไอ้นี่ชิ้นเดียวกันตะเข้ขบฟันนะครับดูนะครับดูธรรมชาติการใช้ ถูกไหมครับนะนะครับ นะครับนี่แล้วดูเชือกนะครับเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับนะนี่ดูเชือกนะครับแล้วก็ดูลักนะครับผมนะ นะครับ ไอ้ที่ว่าสภาพสวยๆนะผมว่ามีจริงนะครับแต่มันแทบจะเป็นโอ้โหหนึ่งในพันหนึ่งใน หนึ่งในหมื่นเลยนะครับเนาะเหมือนแบบผมว่าคงจะให้แบบเจ้าขุนมูลนายที่เป็นผู้หญิงนะนะครับแล้วผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ห้อยอะไรอย่างนี้นะนะครับได้มาก็เก็บอันนั้นก็มีมีจริงแต่มันผมว่ามันหาน้อยนะวันนี้นะ นะครับผม เห็นไหมครับสภาพการใช้นะครับเนาะดู ดูเชือกดูลักนะครับเนาะดูเห็นไหมครับนะ แล้วก็นะครับเนาะ ก็ดูเชือกลักถึงยุคแล้วอันนี้คือวิธีการดูเครื่องรางนะครับดูเชือกลักถึงลุกถึงยุคแล้วอาก็มาดูที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับตะกั่วนมนะครับนะตะกั่วนมผสมปลอดเนี่ยมันจะมันๆอย่างนี้นะนี่นะเห็นไหมครับนะมันจะนิ่มไม่มีนะ นิ่มเห็นไหมครับใช้นะครับมันก็จะรวมกันนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะรวมกันนะครับจากที่เป็นม้วนๆม้วนๆเห็นไหมครับมันก็โดนเชือกล้างมันจะรวมกันไปหมดนะครับมันเป็นตะกั่วนมมันนิ่มนะนี่นะ แล้วก็ธรรมชาติของตะกั่วผสมปลอดมันจะมันนะครับเห็นไหมครับ กับ <laughs> ตะกั่วเกนะครับมีไหนไหมครับ มันจะมันนะนี่นะอ่ะดูอีกอย่างนะครับ นะครับเห็นไหมครับ และตะกั่วนมผสมประหลอดนะครับอีกอย่างหนึ่งมันจะเรียบนะนี่นะ ผมว่าประหลอดเนี่ยมันทำให้ มันนิ่มด้วยเนาะมันนิ่มแล้วมันมันมันทำให้มันผิวเรียบนะครับมันจะไม่ขรุขระเป็นมะระนะนะครับอันนี้คือ ดูพระได้ด้วยนะครับเนาะดูตะกั่วนมผสมประหลอดมันจะเป็นวันนะคล้ายๆอย่างนี้นะคุณพี่ นะครับผมนะก็อ่ะ ดูแนวทางเสร็จแล้วเราก็จะมาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ นะครับ ก็เออนิดนึงนะคุณพี่นะนิดนึงนะครับพอดี ผมจะแบบ ผมจะแจมให้ตลอดนะพี่นะเรื่องการ ดูพระจากตำหนินะพี่นะ นะครับจะจิ้มตำหนิตำหนินะครับผมไม่เถียงนะเรื่องพระในบล็อกปั๊มนะในบล็อกอะไรที่มันมีตำหนิที่เกิดจากการตั้งใจสร้างนะครับแต่ ให้ดูตำหนิจากที่พระที่กดมือนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพื่อนพี่เคยเคยเห็นไหมนะครับพระสมเด็จที่มาชี้ตำหนินะครับ ถ้าคุณชี้ตำหนิทำไมคุณไม่เอามาสององค์ล่ะนะครับคุณไม่เอามาสององค์เหรอเฮ้ยว่าว่าว่ามันมีตำหนิเหมือนกัน คือถูกไหมครับ คุณมาชี้องค์เดียวจากที่คุณมีอ่ะวันนี้นะพระเกก็ชี้ได้ นี่ฮะพระเกผมพระเกผมก็ชี้ได้ครับ ถูกไหมครับเออถ้ามันมีตำหนิจริงมันก็ต้องมีทุกองค์ถูกไหมครับนะเพราะมันมีตำหนิว่าเฮ้ย ฐานมันแซมนะแสนฐานมันต้องโยโย่อย่างนี้มันต้องมีสององค์สินะครับ ถ้ามันจริงๆมันต้องมีสององค์สินะครับว่าเฮ้ยให้ดูนะ เส้นตรงนั้นตรงนี้ถูกไหมครับนะ ถ้ามันมีตำหนิจริงๆเอาสององค์เหมือนกันมาสิครับเพื่อนพี่นะครับไม่ใช่มาชี้จากองค์ที่ตัวเองมีนะครับเนี่ยพระเกผมก็ชี้ได้เหมือนกันถูกไหมครับ เอาง่ายๆนะพี่นะอ่ะ นะครับมาดูกันง่ายๆนะ พระนะครับเพื่อนพี่นะพระสมเด็จอ่ะของคนดังๆต่างๆเนี่ยนะครับที่มีชื่ออะไรต่างๆองค์ดาราที่คนดังๆเนี่ยมีองค์ไหนเหมือนกันบ้างอ่ะ อย่าว่าแต่ตำหนิเลยนะครับพิมพ์ยังไม่เหมือนกันเลย แล้วทำไมแท้ล่ะ คุณดูอะไรล่ะทำไมถึงแท้ล่ะนะครับแต่คุณมาสอนคนอื่นดูตำหนิ ถูกไหมครับ เออมันดูอะไรที่แล้วคนก็แบบ คนก็ดูแล้วก็เฮ้ยมันก็คือ เขาพูดอะไรกูก็จะเชื่อนะคุณพี่นะเนาะเอาง่ายๆนะพี่นะอ่ะอ่ะดูนะครับนะ ผมก็เออนะผมก็ถึงบอกนะมัน ของพวกนี้นะครับเรารับข้อมูลมานะครับเนาะเราก็มานั่งคิดนะครับเอาง่ายๆนะเห็นไหมพี่นะครับนะพิมพ์เห็นไหมครับพิมพ์พระประธานนะครับนะอ่ะชื่อพิมพ์เหมือนกันแล้วดูพระเหมือนกันไหมล่ะ เห็นไหมครับเกรดก็ไม่เหมือนกันแล้วอะนะครับถ้าคุณเอาองค์นี้เป็นยึดก็เอ้ยเกรดเกรดผิวอันนี้เกรดคลื่ออย่างเงี้ย ถูกไหมครับ เออนะครับพระทำมือนะครับกด น้อยกดเยอะนะครับเนาะกดน้อยกดเยอะกดหนักมันมันมันคนละเรื่องนะครับอ่ะดูวันนี้อีกองค์นะพิมพ์พระประธานเหมือนกันเหมือนกันไหม นะอกก็ไม่เท่ากันแล้วถูกไหมครับพิมพ์พระประธานเหมือนกัน นะครับพิมพ์ยังแยกย่อยออกไปขนาดเนี้ยนะครับแล้วบอกว่าพระสมเด็จหายากมันไม่ใช่มันใช่เหรอนี่นะ พิมพ์ <laughs> พิมพ์มันแยกย่อยออกไปเห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับดู ดูวงแขนนะนี่นะอ่ะ ดูไอ้นี่ดูฐานนะครับดูเกตนะครับเห็นไหมครับ นะ พิมพ์อย่างเงี้ยทำไมถึงรู้ว่าแท้ล่ะมันนี่นะ แล้วบอกหายากแต่ทำไมพิมพ์มันเยอะแยะมากมายแล้วทำไมมันถึงแท้หมดล่ะ นะครับถ้าคุณไม่มีจุดดูผมพูดถูกไหมครับนะครับ นะครับแต่เวลาแบบมามาแบบ เวลามามาสอนคนอื่นอย่างนี้นะครับว่าแบบเอ้ยแขนต้องวงนะนะครับแขนต้องมีขีดนะนะครับมันมันมัน มันก็คือเขาอะพูดได้นะครับเนาะเพราะมันเป็นพื้นที่ใน ในส่วนของเขาอะนะคุณนี่นะผมเข้าใจนะครับมันเป็นช่องเขามันเป็นสาธารณะเขาแต่ไอคนที่แบบ จำมาแล้วก็ไปนั่งว่าคนอื่นอะ คือคือคือคุณต้องดูตัวคุณเองนะคุณนี่นะว่า เออนะที่ผมบอกนะครับเนาะ เอาง่ายๆนะครับช่วยแคปภาพมาหน่อยนะครับพระของคนดังถ้าไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหรือว่าเป็นตำรวจเป็นอะไรต่างๆที่มันเหมือนกันนะมีตำหนิเหมือนกันนะช่วยแคปมาให้ผมดูหน่อยนะครับผมนะว่าเออมันมีจริงๆนะ นะครับผมเห็นลงอ่ะอย่าว่าแต่ตำหนิเลยนะครับ พระยังไม่เหมือนกันเลยสักองค์นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อหาคนละเรื่องแหละถูกไหมครับ นะครับ นะ นี่เห็นไหมครับเนื้อหาก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับ อันนี้ทะลุอันนี้ไม่ทะลุเห็นไหมครับ เพราะมันพระทำมือไงครับนะครับมันพระทำมือนะพวกนี้นะเนาะนะ มันก็เกิดจากการกดแรงกดอะไรที่แบบมันมันควบคุมการผลิตไม่ได้นะพี่นะ คุณจะมานั่งชี้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ผมดูแล้วมัน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะครับที่ที่ที่เขาจะแนะนำนะครับแต่บางคนที่แบบรับข้อมูลมาแล้วก็ไป ไปว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ค่อยจะแบบ นะ ผมว่ามัน คือ รับอะไรมานะครับใช้สมองคิดนิดนึงนะครับนะว่ามัน มันเอา มันไปต่อได้ไหมมันมีประโยชน์ไหมอะไรอย่างนี้นะคุณพี่นะอันนี้ก็ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะถ้ามันมีจริงๆนะครับเอามาเลยสององค์นะครับเนาะสององค์ชี้ให้ดูเลยเพื่อมันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันนะมันมันตรงนี้มันไม่มีตรงนี้มันมีนะเหมือนกันนะไม่ใช่แบบ จะมาชี้จากพระที่ตัวเองมีนะอย่างนั้นก็ชี้ได้ทั้งวันมันไม่มีนะครับนะครับนะ ก็มาพี่นะครับลงกล้องส่องกันนะครับผม ก็นะครับเล่นเครื่องรางนะพี่นำเนาะก็อ่าดูศิลนะครับเนาะตะเข้ขบฟันนะครับหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับก็ดู ที่ผมจะดูนะครับก็ดูลักก่อนเลยนะครับเพราะผมชอบดูลักนะครับ ลักเก่ามันจะเป็นวันนะอย่างเงี้ยนะครับเป็นมีมันจะมันนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ จะมันแล้วมันจะออกเหลือบๆนะครับนี่นะออกเหลือบๆน้ำตาลนะครับแดงๆนะครับผมนะ แล้วก็ดูเชือกนะครับนะเชือกเก่าถึงยุคนะครับผมปอปานนะครับผมนะ นะครับแล้วก็ดูตะกั่วนะครับเนาะตะกั่วนมผสมปลอดมันจะออกมันๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ วิบวับวิบปั๊บอะไรอย่างนี้นะพี่นะเห็นไหมครับแล้วก็นะด้วยความที่ตะกั่วนมนะเห็นไหมครับมันจะนิ่มนะครับมีถึงมีร่องรอยต่างๆมากมายเห็นไหมครับ นิ่มนะพี่นะครับมันไม่ ไม่แข็งอะนะครับเป็นตะกั่วนมนะนะครับเขาจะมีสูตรของเขานะครับผมนะ นะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ ไขเห็นไหมครับไขธรรมชาติความเก่าของตะกั่วนมนะครับดูตรงร่องเชือกเห็นไหมครับ มันจะขาวๆนะครับเนาะมันก็เหมือนพวกเนียมนั่นแหละนะครับมันเก่าแล้วมันก็ขาวๆเห็นไหมครับ ขาวๆนานๆก็จะเป็นเหลืองๆพอเหลืองๆเสร็จก็จะเป็นแดงๆนะครับเหมือนไขวัวหรือว่าเนียมนั่นแหละนะครับเพราะท่านก็เกจิยุคเดียวกันนะครับท่านก็แลกเปลี่ยนวิชากันมานะครับเนาะก็เหมือน เนื้อเมกสิทธิ์เนื้อเมกพัดนะเนื้อเมกพัดหลวงปู่นาคนะครับเนาะท่านก็สอน หลวงปู่บุญมานะครับเนาะสมมติไม่ใช่สมมติก็สอนกันมานั่นแหละนะพี่นะเนื้อเมกสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับท่านก็สอนองค์อื่นมาเหมือนกันนะครับเนาะ ตะกั่วมันก็เหมือนกันนะพี่นะก็เกิดการสอนกันนะครับเห็นไหมครับดูนะครับ นี่นะครับผม ขาวๆเหลืองๆนะครับผมนี่ดูนะครับ ดูให้เก่าถึงยุคนะครับโนดูศิลดูเชือกดูลักดู ตะกั่วที่เอามาทำนะครับผมแล้วก็ เนี่ยที่ผมบอกนะครับของดูง่ายก็คือธรรมชาติการใช้นะครับเห็นไหมครับโยนะครับ เนี่ยเขาห้อยครับเขาห้อยใช้ไงครับนะครับ แล้วก็ดูเห็นไหมครับตรงนี้เป็นไขวัวแล้วนะครับก็เหมือนหลวงพ่อเนียมนั่นแหละนะครับ นะครับบางจุดนะครับเนาะ ดูนะครับแดงๆเห็นไหมครับนะ ดูข้างในนะครับเนาะไข่ขาวไข่เหลืองนะครับผม นี่นะครับผมนี่ นี่ดูก้อนลักนี้ไหมครับนะมันๆเลยนะครับผม นี่นะครับรักเนี่ยเห็นไหมครับ รักแท้มันจะออกมันๆอย่างนี้นะพี่มันไม่แห้งเหมือนแบบ ไอ้รักเก๊ที่เอาไปอบนะครับพออบนะครับอบอบคืออบให้มันเก่านะครับเนาะน้ำข้างในมันก็ระเหยออกหมดถูกไหมครับนะครับมันก็แห้งกังนะครับ แต่รักแท้ๆมันน้ำมันไม่ใช่นะครับ เขาให้น้ำนี่แหละนะครับรักษาสภาพเชือกรักษาสภาพพระนะครับถ้าไปลงพระไปลงเชือกนะครับมันไม่จำเป็นต้องแห้งไงครับนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ดูความมันของรักนะครับ นี่นะครับผมนะ เนี่ยนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดูรักเก๊สักหน่อยนะครับรักเก๊มันจะแห้งอย่างเงี้ยที่ผมโดนมานะครับเนาะนานแล้วแหละนะครับตอนที่เราไม่เป็นนะครับผมนะ เห็นไหมครับมันจะแห้งกังๆนะครับอบไงครับ อบร้อนนะครับให้มันดูเก่านะครับและไอ้ความ ที่มันเป็นน้ำนะครับเนาะที่เอาเป็นสีเป็นสีของน้ำหรืออะไรก็ช่างที่เขามาแปะนะครับมันก็ออกไปนะครับมันก็แห้งๆกังๆอย่างเงี้ยนะครับ คนดูไม่เป็นก็ว่าเก่าเก่าเก่านะครับแต่ รักแท้จริงๆมันไม่แห้งนะพี่นะมันจะมันนะครับผมนะ เพราะความหมายของเขาก็คือนะครับให้น้ำนี่แหละนะครับเก็บน้ำไว้ข้างในนะครับเพื่อที่ ให้น้ำเนี่ยนะครับที่มันเป็นความชื้นเนี่ยรักษาเชือกนะครับรักษาพระ รักษาสิ่งที่เขาลงรักไว้นั่นน่ะไม่มีนะเห็นไหมครับ มันจะมันอย่างนี้นะครับเนาะ ไม่ใช่แบบแห้งๆพอแห้งใช่ไหมครับพอน้ำมันออกมันก็แตกนะครับรักบางอันหนาๆเนี่ยโห เห็นก็เขาก็บอกว่าแท้อุ้ยเก่าเก่ามันเก่ายังไงพี่นะ รักนะครับ มันอบแห้งนะครับพอความชื้นข้างในมันออกหมดมันก็แตกลานลานลานแล้วเขาบอกเก่า เก่าเพราะดูไม่เป็นไงมันไม่มีนะเนาะนะครับอันนี้ แจมแจมสอนสอนกันไปแนะไม่ใช่สอนสอนแนะนำกันไปแล้วกันนะครับมันไม่มีนะครับเนาะ นะครับ คือคือผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับเอาเป็นเอาเป็นว่าผมก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้พอสมควรนะครับจากที่โดนมาบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะนะครับ นะครับแล้วก็ซื้อขายมา ก็พักหนึ่งนะพี่นะแล้วก็ นี่นะครับเห็นไหมครับเนาะดูอีกทีนะครับผม ไปไหนแล้ววะ นี่นะครับเนาะรักก้อนนี้นะครับเห็นไหมครับเนาะอ่ะดูนะครับเนาะมันจะเป็นความชื้นนะพี่นะเนาะ นะครับนี่นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็บอกกล่าวกันนะพี่นะเนาะจะได้เป็น จะได้เก็บสะสมให้มันถูกทางสำหรับสายสะสมนะครับหรือไม่ก็สายที่แบบนะ ที่แบบ ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำแบบผมนะครับเนาะ ก็จะได้มีแบบ หาเงินแบบหาค่าขนมให้เด็กๆแล้วกันนะครับหาค่ากับข้าวให้แม่บ้านได้นะพี่นะ นะครับแล้วก็หลักใหญ่ใจความนะครับเนาะถ้าคุณจะแบบว่า เล่นพระเป็นงานอดิเรกนะครับเนาะแต่ไม่อยากให้ทิ้งงานประจำนั้นนะครับเนาะ เล่นพระเป็นงานอดิเรกนะครับอยากให้จำไม่อยากนะพี่นะเนาะนะครับ อย่าไปขายราคาเวอร์วังพี่นะเนาะใครจะขายเท่าไหร่ก็ก็เรื่องของเขานะครับแต่คุณนะเหมือนผมนะนะครับผมไม่ได้อะไรกับใครนะผมดูทุนผมเป็นหลักนะครับผมไม่ดังนะครับผมไม่ดัง นะครับผมไม่ดังแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะดังนะครับผมทำไมบางคนอยากดังเขาอยากขายได้พระแพงๆไงครับเนาะเอ้ยไอ้นี่มันคนนี้เว้ยไอ้นี่มันเก่งเว้ยไอ้นั่นมัน พี่นั่นไอ้นี่มันคนนี้เว้ยมันคือเขาดังเขาเพื่อจะอัพราคาของเขานะครับแต่เหรียญมันมีสองด้านนะพี่นะเขาดังนะครับแต่เวลาซื้อเข้าเขาก็ซื้อได้ไม่ถูกถูกไหมครับ นะครับผมถึงไม่พยายามจะแบบ ออกหน้าออกตาให้คนจำอะไรนะครับผมยังชอบที่แบบกินตับแล้วกันนะพี่นะนะแต่ผมกินตับผมก็แบ่งราคากินตับเหมือนกันผมไม่ได้แบ่งกินตับแล้วผมไปขายแบบโอ้โหแม่งต้องสร้างตึกสร้างคอนโดไม่ใช่นะพี่นะ เรายืนอยู่แบบบนพื้นฐาน อย่างนั้นนะพี่นะแล้วคนที่มาขอแบ่งเป็นพี่นะครับเขาก็ เขาก็จะมาหาเพื่อนๆพี่นั่นแหละนะครับเพราะพระเขาไปได้เขาชอบเก็บเขาเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นวงเวียนประมาณนี้ นะครับเนาะ ก็ง่ายๆก็ความซื่อสัตย์มาก่อนนะครับผมนะ นะครับมันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่อยากจะบอกกันนะครับเนาะแต่ เวลาครบ ห้าพัน เวลาผมแจกพระนะครับผมก็พยายามจะไปเห็นหน้าเห็นตากันนะครับก็คือไม่ได้อะไรนะพี่นะคืออยากแสดงว่าเออผมมีตัวตนนะนะครับผมไม่ได้แบบต้องหลบหน้าหนีใครนะครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรกับใครนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่อยากจะให้มันต้องเห็นหน้านะเว้ยอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้แหละครับเนาะมัน มันขายได้ราคาจริงแต่เวลามันซื้อเข้ามันก็นะครับมันก็ <laughs> มันก็มีราคาเหมือนกันนะครับเพราะเหมือนสมมุติอ่ะผมสมมุติเหมือนอาขายให้ อาจารย์บอยแล้วกันนะครับอาจารย์โถนสมมุตินะครับสมมุตินะครับสองคนนี้เขามาถามอาจารย์ลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์เปียกเงี้ยเขามาถามซื้อราคาถูกไหมครับนะครับราคาก็ต้องอีกเลเวลหนึ่งถูกคือคือถูกไหมครับถึงขายไม่ได้ก็เฮ้ย แชทให้ดูเฮ้ยนี่อาจารย์บอยเขาเคยขอซื้อนะเว้ยเฮ้ยอาจารย์โทนเขาเคยขออ่ะอัพของได้แล้วผมพูดถูกไหมครับนะครับแต่ถ้าเป็นผมอะไม่รู้จักผมไก่กาอาราเล่แบบ <laughs> ใช่ไหมครับราคามันก็คนละเรื่องนะครับอันนี้ผมถึงบอกนะครับเหรียญมันมีสองด้านนะครับเนาะ นะครับมันก็แล้วแต่ที่ใครจะมองแต่ผมขอมองแบบว่า กินตับละกันนะครับผมกินตับแต่ผมก็ออกแบบราคาตับๆเหมือนกันผมไม่ได้แบบผมแบ่งอ่ะนะครับผมไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ เป็นด้วยพี่นะครับโอ้วันนี้ยี่สิบนาทีแล้ว นะครับเดี๋ยวไปวิ่งงานวิ่งชานเมืองด้วยนะครับนนท์ปทุมอะไรนั่นนะครับเนาะไกลหน่อย ก็โอเคนะครับเพื่อนพี่นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับเป็นกำลังใจกันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ฝากเพื่อนพี่ที่เข้ามาใหม่แล้วกันนะครับนะถ้า พอมีประโยชน์นะครับพอมี แรงบันดาลใจหรือว่ามีแนวทางให้กับเพื่อนพี่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ